สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่องนาราอาร์ตทาง YouTube และผู้ที่รักในงานศิลปะการวาดภาพครับ ก็ผมก็จะมานำเสนอการวาดภาพคนเหมือนสีน้ำมันเป็นภาพของผู้หญิง ก็มีการแต่งตัวใส่ เสื้อที่เป็นเสื้อแบบดูมันมีความเงามันแล้วก็ใส่สร้อยคอมุกแล้วก็มีต่างหูที่เป็นมุกครับ ก็ขั้นตอน ที่ผมจะลงสีขั้นตอนแรกก็คือวางน้ำหนักที่เป็นเข้มไปก่อนก็คือใต้คางครับ ก็จะเป็นสีเป็นสีม่วงผสมขาวผสมดำครับที่เป็นเทาแล้วผสมออกมาให้เป็นน้ำหนักแสงเงาครับ น้ำหนักเงา ก็จะมีสีแดงไวโอเลต ผสมขาว ก็แตะลงไปตรงแก้ม ช่วงคางแก้มครับ ก็จะใช้พวกสีชมพูเข้าไปก่อน แล้วก็มาไล่ตรงน้ำหนัก ใต้จมูก ขอบริมปากก็จะใช้สีที่เป็นเข้มสีม่วงไวโอเลต ก็คือวางน้ำหนักแสงเงาครับวางแสงวางเงาก็คือไม่ใช่การไล่สีแต่ว่าเป็นการวางตำแหน่งของสีมีความแม่นยำครับ ก็ช่วงแสงผมก็จะใช้ สีที่เป็นโทนสีเหลือง เหลืองที่เป็นเหลือง yellow oak ผสมขาวครับหรือว่าเป็นเหลืองเลมอนที่เป็นแสงสว่างที่มันแสงสว่างมากๆก็จะใช้เหลืองเลมอนเหลืองเลมอนคือ เหลืองที่เป็น เหลืองที่เป็นเขาเรียกเปลือกส้มครับ ไม่ใช่เปลือกส้มเปลือกมะนาวสีของเปลือกมะนาวนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าเหลืองเลมอนนะครับคือแสงที่มีความสว่างสุดนะครับ ก็จะมีสีเขียว sap green ลงไปตรงบริเวณ เบ้าตาหัวคิ้ว แล้วก็ช่วงที่ ผมที่จะเชื่อมกับ หน้าครับก็จะมีสีเขียว sap green คอยเป็นตัวเชื่อมอยู่ แล้วก็ทั้งใบหน้านี้ก็จะมีผสมเขียวเข้าไปนะครับเพราะว่าสังเกตดูสีผิวคนเราก็จะมีพวก สีที่มันจะทำให้มีออร่าก็คือสีเขียวนี่ครับเขียว sap green เนี่ยครับ ก็ผสมเข้าไป ครับก็จะไล่น้ำหนัก รูปนี้ โครงกะโหลกของผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเห็นกะโหลกมีความชัดเจน ก็คือใบหน้าก็คือจะมีความเป็นกระดูกนะครับก็จะมีกะโหลกที่มีความชัดเจน ก็ ต้อง ดูให้ดีนะครับพวก ช่วงรอยต่อผมกับช่วงหน้าเนี่ยครับ ถ้าเขียนไม่ดีก็เหมือนทำให้รูปภาพแข็งเลยนะครับการเชื่อมต่อสีผิวกับผมที่จะเชื่อมกันเนี่ยครับ เนี่ยส่วนผมก็จะวางน้ำหนัก ผมจะใช้สีน้ำเงินเลยครับลงไปที่เป็นผมครับ สีน้ำเงินผสม สีดำครับลงไปก่อน ก็จะมีพวกสีม่วงผสมเข้ามาให้มันเป็นช่วงที่เป็น ผมสีดำไม่ใช่ว่าใส่ดำเลยนะครับใส่ดำอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าจะทำให้ภาพเป็นมีความแข็งครับ ก็คือภาพสีผมเคยบอกไว้แล้วว่าต้องใช้สีแทนค่าครับ ก็คือการวางน้ำหนัก แสงเงาก็ใช้สีนี่แหละแทนค่า สีที่เป็นเงาเข้มสุดก็คือ น่าจะเป็นพวกสีม่วงผสมเทาครับเข้มสุดรองลงมาก็คือเป็นสีแดงผสมขาวผสมเทา ชั้นที่2ชั้นที่3ก็คือเป็นสีเหลืองที่เป็นเหลือง yellow oak ผสมขาว ขั้นตอนที่4แสงที่สุดก็คือเหลืองเลมอนผสมขาวครับก็คือ แตะขึ้นมาตาม step อะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็จะมา เก็บ มาเขียนพวกสร้อยที่เป็นมุกครับก็วางน้ำหนักไปก่อน วางน้ำหนักอย่าเพิ่งไปเก็บรายละเอียดนะครับตอนนี้ก็ วางน้ำหนักของ background ลงไปก่อน background ที่ผมใช้ก็คือผมจะใช้โทนสีเข้มครับ สีเข้มให้ภาพดูแล้วมีความลึก คือสังเกตภาพไหนที่ background มีความเข้มภาพก็จะมีระยะนะครับ ก็คือการเขียนแบบนี้เขาเรียกว่าการเขียนคลุมบรรยากาศนะครับ คลุมบรรยากาศทั้งรูป เรียกอีกแบบหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษก็คือ monochrome ก็คือ คลุม การที่สีวิ่งทั้งหน้าทั้ง background มาผสมกันนะครับก็คือการเขียนคลุมบรรยากาศคลุมโทนนะครับการเขียนแบบนี้เป็นการเขียนยากมากนะครับ ก็คือเขียนยังไงให้สีมันวิ่งเข้าหากันแล้วก็บรรยากาศเหมือนอยู่ในที่มืดแล้วก็จะทำให้ ภาพของคนมีความโดดเด่นออกมา ขั้นตอนนี้ก็คือการ วางน้ำหนักของเสื้อครับ ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการ ลงเสื้อครับเสื้อนี้เขาเรียกเป็นเสื้อสีเบจนะครับ ที่มีความเงาครับก็จะมีสีเขียว ผสมเข้าไปด้วยกับพวกสีเหลือง yellow oak ครับ แล้วก็จะมีพวกสีแดงเจือเข้าไปนิดนึง ขั้นตอนนี้ก็คือการมาเกลี่ยหน้าที่ผมวางน้ำหนักไว้ก็ ภายใน1ชั่วโมงครับก็คือสีมันหมาดได้ที่ทั้งหน้าทั้ง background ก็ต้องมารีบมาเกลี่ยให้ทันถ้าเกลี่ยไม่ทันผมเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าเกลี่ยไม่ทันแล้ว มันจะเกลี่ยไม่ไปแล้วก็จะทำให้ภาพมีความแข็งครับ ก็จะมาไล่เกลี่ยตรง แสงกับเงา การเกลี่ยภาพก็คือการเกลี่ยให้แสงกับเงากลืนเข้าหากันแล้วก็จะทำให้เป็นน้ำหนักครับ ก็คือการเกลี่ยขั้นตอนนี้น้ำหนักก็ยังไม่ครบนะครับก็คือเกลี่ยให้มันแบบ เข้ากันก่อน ส่วนน้ำหนักที่จะมาเก็บรายละเอียดทีหลังก็คือเรามาเก็บอีกครั้งหนึ่งแต่ขั้นตอนนี้เราก็คือเกลี่ยให้สีผิวของคนนะให้มันเข้ากันเป็นสีผิวได้ดีก่อน เวลาเรามาเก็บรายละเอียดมันก็จะง่ายขึ้นนะครับก็คือการเขียนที่ไม่วนนะครับ เมื่อก่อนผมเขียนภาพก็จะมีความ เขียนรูปใหม่ๆก็วนมาก ทั้งใบหน้าคนเคยเขียนเป็น 4-5 วันก็มีนะครับก็คือเขียนไม่จบ ก็คือ ตอนหลังๆนี้ผมเขียนภาพผมไม่ได้คิดมากอะไร แค่เขียนให้น้ำหนักแสงเงามันถูกต้อง แล้วก็สีอะไรที่อยู่ตรงแสงสีอะไรที่อยู่ตรงเงา ก็ขั้นตอนนี้ก็จะมาเกลี่ยใช้พู่กันพัดนะครับเกลี่ยให้มัน background ทั้งบรรยากาศทั้งหน้าทั้งเสื้อให้มันเข้ากันไม่มีความแข็ง ส่วนขั้นตอนนี้ก็คือผมทิ้งภาพให้แห้งไว้ให้ภาพแห้งครับภายใน1วันนะครับมันก็แห้งพอดีแล้วก็จะมาลง การเก็บรายละเอียด อันนี้เป็นการทับสีลงไปเป็น layer ขึ้นมาเป็น step ขึ้นมาก็คือสีจะมีความหนาอีก step หนึ่งมันก็จะได้มิติขึ้นมาครับ เนี่ยครับก็เก็บพวกกล้ามเนื้อ anatomy ภาพนี้ลูกค้าเขาบอกอยากให้คุณแม่เขา มีมุมปากที่ยิ้มครับ แล้วใบหน้าที่ดูแบบ ดูเป็นกะโหลกเกินไป ก็ปัดให้ soft ขึ้นให้ดูให้ภาพมีความ soft ให้มีความสดใสขึ้นนะครับ บางทีการก็เหมือนว่าสาวไปเกือบ5 ปีแหละครับเพราะว่าภาพนี้ก็ มันมีรูปคุณพ่ออยู่คุณพ่อก็หนุ่มมากเขาต้องการให้เขียนแล้วมันภาพมันเวลาไปวางคู่กันก็จะเข้ากับคุณพ่อได้ผมก็กระชากอายุมาประมาณ ลดลงประมาณสัก5 ปีหรือว่าเกือบ10 ปีครับ เนี่ย ก็ทำให้ภาพหน้าก็จะมีความเป็นสีชมพูขึ้นมาครับ ขั้นตอนนี้ก็ จะมาแตะ แสงที่ดวงตาก็ใช้สีขาวผสมกับ ฟ้าเซลลูลีนนะครับ แสง reflect ตรงดวงตาครับ ก็เวลาเราแตะแสง ภาพที่ต้นแบบก็จะไม่มีนะครับก็ใส่แว่นด้วยตาก็เบลอภาพนี้ค่อนข้างจะเบลอนะครับ ก็ตาก็มองไม่เห็นหรอกครับพวกแสงอันนี้ผมก็แตะ สังเกตว่าแสงที่แตะตรงปลายจมูกอ่ะมันจะอยู่ทาง ทางขวาที่เรามองเห็นนะ เราก็แตะแสงที่ดวงตาให้ขยับไปตรงแสงของจมูกที่สาดเข้ามาครับ มันก็จะ balance กันนะครับ ก็คือถ้าแสงเงาไม่ถูกอะ ตาก็อาจจะเขได้ คือสังเกตจากตรงปลายจมูกครับแสงตรงดวงตาก็จะอยู่พอดีกับ ช่วงที่แสงจมูกครับ มันก็จะขยับไปในตำแหน่งที่เหมือนกันนะครับ ก็จะทำให้ตามีความ balance และก็มองตรงนะครับ ก็คือตาขาวเราก็ไม่ได้ไปใส่เยอะเดี๋ยวมันก็จะโดดนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เซ็นชื่อก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ ภาพนี้ก็หน้าก็ผมก็เขียนพยายามลบเหลี่ยมลบอะไรไปครับ ก็คือให้ดู bright ให้ดูดีครับ ก็คือดูยังเป็นคนคนเดิมอยู่ แต่ว่าดูมีความ ดูดีขึ้นนะครับ ครับ ครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตาม หรือว่าคนที่ยังไม่ได้กดติดตามที่ชมอยู่ก็กดติดตาม เพื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำออกมาใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ